โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีส่วนร่วมคือหลักธรรมาภิบาลที่เป็นหัวใจของการปกครองท้องถิ่นที่ดี การบริหารจัดการอย่างสุจริตโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำมาซึ่งความเชื่อถือศรัทธา ผลที่ตามมาคือการมีส่วนร่วมอย่างเต็มใจของประชาชนในท้องถิ่นนั้น ประชาชนสามารถทำให้การปกครองท้องถิ่นสุจริตได้ด้วยการตรวจสอบการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตนด้วยเครื่องมือสำคัญก็คือ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่รับรองสิทธิของประชาชนในการรับรู้และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ และกำหนดให้หน่วยงานของรัฐทั้งส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งให้ความสำคัญกับภารกิจนี้
เราจะมีการออกประชาคมอย่างน้อยนะคะ เพื่อรับฟังความเห็นของชาวบ้านปีละสองครั้ง แล้วก็มีการเสนอผลงานของทุกกองหมด แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาพูดเขาคุยว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร เขามีปัญหาตรงไหน เขาอยากให้เราแก้ไขตรงไหน ก็มาพูดคุยกัน
ทุกปีอบตจะลงมาในหมู่บ้านเฮาเปิ้นจะบอกละปีนี้เปิ้นได้ห้ามเงินมาจากที่ไหนเท่าใดและจะจ่ายเท่าใด
ตะอั้น มันจะจ่าย จ่ายใน
แล้วเปิ้นจะเซ็นมา
ทำงานในหมู่บ้านเราเท่าใด
บทเรื่องบอกให้ราษฎรหูทุกหมู่บ้านสิบหมู่บ้านเฮานี่แหละ เงินทุกบาททุกสตางค์
นอกจากการประชาคมเพื่อนำความโปร่งใสไปให้ชาวบ้านได้ตรวจสอบถึงที่แล้ว การดึงประชาชนเข้าร่วมในโครงการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่เริ่มคิดโครงการจนถึงผลสำเร็จ ก็เป็นแนวทางที่หลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประสบความสำเร็จด้วยดี
ส่วนมากถ้าพูดถึงการตรวจสอบเนี่ยคนจะพุ่งประเด็นไปที่การจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งเป็นประเด็นที่สามารถก่อให้เกิดการทุจริตได้ง่ายมากนะคะแล้วประชาชนนั้น ก็สนใจอยากจะรู้ด้วยว่าเอออบตดอนแก้วนี้เขามีวิธีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องต่างๆอย่างไรนะเมื่อประชาชน มีความคิด เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะรู้อย่างเงี้ยเราก็ดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเลย
เฮาก็จะฮู้ราคามาก่อนเนาะเฮาต้องไปสอบสวนราคาอย่างเปิ้นอย่างสมมุติว่าเปิ้นมาลงบ้านเฮา เออแปลงแม่บ้านเฮาปีแล้วเนาะ แปลงอันฝายเมืองฝาย เปิ้นจะซื้อซ้าเหล็กซื้อหินซื้ออย่างมาละแก่เมียงบ้านเฮาเปิ้นจะไปตรวจสอบถึงลำปางพุ่นว่าหินนี่เปิ้นขายคิวเท่าใดเหล็กนี่เปิ้นขายเม็ดเท่าใด
เส้นเท่าใดเส้นเท่าใด
เส้นเท่าใดที่เอามาห่อเป็นลังๆไว้นะแล้วปูนเท่าใดเขาไปตรวจสอบอบต.เปิ้นมากับตรงเป๋งนะจ๊ะ อ่าต้องไปตรวจสอบกันกูตีแล้วเปิ้นถึงหิ้วไปกันเราจะไปตรวจไปถามถามถึงที่เลย
แล้วเขาก็จะไปตรวจสอบค่อนข้างเข้มงวด <laughs> ชุมชนจะตรวจสอบพอแบบพอช่างทำอะไรที่ ที่อาจจะชาวบ้านเห็นว่าเอ๊ะไม่ตรงปุ๊บเขาจะรีบแจ้งเทศบาล เลยนะคะเพราะฉะนั้นโครงการทุกโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยชุมชนเขาจะค่อนข้างค่อนข้างดูแลด้วยด้วยด้วยตัวเองค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วเขาก็เข้าไปตรวจดูตลอด
ถ้าไม่ถูกต้องประชาชนก็ไม่รับงาน เมื่อประชาชนไม่รับงานนั่นก็หมายความว่าอบต.ก็ไม่เซ็นรับงานด้วย
นอกจากการสื่อสารโดยตรงด้วยการประชาคมและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม สื่อท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าววิทยุชุมชนสิ่งพิมพ์ทั้งวารสารแผ่นพับและจดหมายข่าวรวมทั้งสื่อทันสมัยอย่างอินเทอร์เน็ตก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ความโปร่งใส เพราะสามารถใส่รายละเอียดของข้อมูลได้มากและไม่จำกัดช่วงเวลาในการรับข้อมูลข่าวสารของประชาชน
เราตระหนักเสมอว่าประชาชนของเรามีหลายกลุ่มนะคะแล้วก็เวลาว่างก็แตกต่างกัน การรับสื่อก็ต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นสื่อของเราจึงจำเป็นจะต้องมีหลายช่องทาง ช่องทางสำหรับคนที่ไม่มีเวลา และก็คนที่พอจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นก็คือทางด้านอินเทอร์เน็ต เราจะมีข้อมูลข่าวสารทุกเรื่องเราจะเอาลงในข่าวสารในอินเทอร์เน็ตนะคะของเราเรามีเว็บของเราเองนะคะกลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มที่ อยู่บ้านนะคะกลุ่มที่อยู่บ้านเนี้ยก็จะได้ได้เปรียบกว่าเขานิดนึงในทุกวันเนี่ยเราจะมี เวลาในการออกเสียงตามสายของเรานะคะในช่วงเย็นสมมติว่าช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายจะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยมีข่าวหรือกิจกรรมอะไรทุกวันเราจะแจ้งให้ประชาชนทราบจากเสียงตามสายอันนี้คือกลุ่มประชาชนที่อยู่บ้าน
เจ้าท่านฟังเจ้าช่วงนี้ก็ขอแทรกรายการสักเล็กน้อยนะเจ้า
โมงถึงสองทุ่มก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ วันนี้ลุงรัฐมาแจมสักหน่อยนะครับเนาะ
ชนตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนไปร่วมไปแอวงานกันทั้งนักนะครับไปให้กำลังใจกับยุวชนเยาวชนของเรา นะครับ
จากภาพที่เขามองเห็นนั้นจะสะท้อนมาในเรื่องของ ช่องทางต่างๆที่เราเปิดให้เขาสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะโดยสื่อประชาสัมพันธ์ช่องทางแรกก็คือจากอินเทอร์เน็ตเรามีเว็บของเราที่เขาจะเสนอความคิดเห็นต่างๆลงในเว็บของอบต.ดอนแก้วได้ ตัวที่สองก็คือทางโทรศัพท์ตัวที่สามเราจะมีตู้รับความคิดเห็นกล่องรับความคิดเห็นที่เขาสามารถจะเสนอมาได้นอกจากนั้นเขายังจะเสนอผ่านมาทางตัวแทนของกลุ่มของหมู่บ้านเขาได้นะตรงนี้ ทุกอย่างทุกเรื่องอบต.จะรับฟังก็สามารถนำมาแก้ไขหรือปฏิบัติตามข้อเสนอแนะหรือข้อท้วงติงของประชาชนได้นะคะ
เราพยายามให้สธเป็นตัวแทนของประชาชน ซึ่งสธเราจะมีอยู่ทุกหมู่บ้านใช่ไหมคะ ชาวบ้านเขาจะแจ้งสธ เวลาเขามีอะไรเขาก็แจ้งสธหรือไม่ก็แจ้งนายก ก็เราจะมีสายตรงนายกค่ะ เปิดตลอดเป็นเซเว่น ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ท่านอยู่ใกล้ทางน้ำไหลนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ดูแลทรัพย์สินให้ดีด้วยนะคะ
วิทยุชุมชนที่คนในชุมชนทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารด้วยตนเอง แม้จะไม่เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ แต่จะสามารถสื่อสารข่าวสารสำคัญ ที่เหมาะและตรงกับความต้องการของคนในชุมชนได้มากกว่า การพัฒนาเครือข่ายวิทยุชุมชนให้มีประสิทธิภาพและเชื่อมถึงกันได้ทั่วประเทศ
ชื่อผมจริงนะครับของ ลุงรัฐก็เลยขอสุมาที่ก่อนที่พบครับมาเราได้ดำเนินการ
จะทำให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชน
โดยการ ธรรมาภิบาลนะครับ
ทั้งเรื่องดีที่ชาวบ้านทำ
ซึ่ง ธรรมาภิบาลก็มี
เรื่องร้องเรียนและข้อเสนอแนะที่สามารถใช้เป็นกรณีศึกษาสำหรับชุมชนอื่นๆ จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการตรวจสอบความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ สื่อมวลชนระดับชาติก็สามารถช่วยเพิ่มสมรรถนะของประชาชนในการตรวจสอบความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยงานอาชีพที่สามารถวิเคราะห์เจาะลึก รวมทั้งสังเคราะห์เรื่องราวธรรมาภิบาลท้องถิ่นนำไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ในภาพรวม
หนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยเราเราได้มีหน้าภูมิภาคเรียกหน้าภูมิภาค คือนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองในส่วนภูมิภาค ข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย คือเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนที่จะต้องทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็พยายามที่จะสื่อสิ่งที่เขาต้องการจะนำไปให้ครับขณะเดียวกันเนี่ยทางสื่อท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็ช่วยในการนำเสนอเราอยู่แล้ว ความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยก็อยู่ที่ชุมชน แต่ว่าสิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งอ่ะสื่อมวลชนอ่ะเขาพร้อมที่นำเสนอ
กฎหมายหรือข้อกำหนดใดๆก็ไม่อาจเผยแพร่ความโปร่งใสให้เด่นชัดได้ หากผู้บริหารท้องถิ่นยังมองเห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญ และประชาชนในท้องถิ่นเองก็มองผ่านเห็นเป็นธุระไม่ใช่ ความโปร่งใสจะเด่นชัดเมื่อฝ่ายหนึ่งพร้อมจะเผยแพร่สิ่งที่ทำอย่างสุจริตใจ และอีกฝ่ายก็พร้อมจะตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม การเปิดพื้นที่ทางสังคมและปัญญาให้ชุมชนท้องถิ่นมีศักยภาพในการมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่นในทุกทาง เป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ผู้เป็นหัวใจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย